ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่รั้วคณะวิทยาการจัดการนะคะ ครูเป็นตัวแทนอาจารย์ของสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกครูเป็นประธานหลักสูตรนะคะ สาขานี้เป็นการเรียนการสอนที่แบ่งเป็นสองแบบ ก็คือเรียนแบบแผนก แผนกก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียน นักศึกษาทุกท่านจะต้องทำงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นที่เกาะสมุยเท่านั้น ส่วนแผนขอก็เป็นการเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย แต่ว่านักศึกษาจะต้องเลือกสถานประกอบการเอง ซึ่งการเลือกสถานประกอบการ นักศึกษาก็สามารถมีรายได้ในระหว่างเรียนไปด้วย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วคณะวิทยาการจัดการ หวังว่าเด็กๆทุกคนจะมีความสุขในการที่อยู่ที่นี่นะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปพบกันที่ห้องซูมค่ะ